สวัสดีค่ะ ป้าดาพามาชงกาแฟเย็นแก้วโอ่งนะคะ กาแฟเย็นแก้วโอ่งไม่ใส่น้ำตาลนะคะ มาชงกันเลยค่ะ ใส่แก้วโอ่งเราจะใช้ครีมเทียมอยู่ที่ 5 ช้อนนะคะ อันนี้แฟนคลับขอเข้มๆ นะคะ เข้มแล้วก็ใส่กาแฟไป 4 ช้อนค่ะ ไม่ใส่น้ำตาล แก้วโอ่งเราจะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ 200 ml นะคะ น้ำร้อน 200 ml ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ คนให้ครีมเทียมกับผงกาแฟละลายนะคะ ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ แฟนคลับขอเข้มไม่หวานนะคะ ครีมแก้วโอ่งเราก็จะใส่นมข้นหวานอย่างเดียวค่ะ ใส่อยู่ที่ 2 ช้อนนะคะ น้ำแข็งมานะคะ เทน้ำกาแฟที่เราชงลงไปค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ เพิ่มความมันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กาแฟแก้วโอ่งไม่ใส่น้ำตาลเข้มๆ นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ